Content Marketing ที่นักการตลาดต้องรู้ Content Marketing สำคัญอย่างไร คอนเทนต์กลายเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้แบรนด์หรือธุรกิจสื่อสารกับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี ลักษณะของคอนเทนต์ตามจุดประสงค์ การทำคอนเทนต์มีจุดมุ่งหมายหลักๆ คือการสร้างให้เกิดการสื่อสารระหว่างกลุ่มเป้าหมายกับแบรนด์ ซึ่งการทำคอนเทนต์สามารถแบ่งไปได้ดังนี้ Entertain Content คอนเทนต์เพื่อความบันเทิง เป็นคอนเทนต์แนวสนุกสนานมักจะใช้บนโซเชียลมีเดีย เช่น Facebook ทำให้เกิด Engagement แบบออร์แกนิกจำนวนมาก Inspire Content คอนเทนต์ให้เกิดแรงกระตุ้น เป็นคอนเทนต์ที่นิยมใช้ดารานักแสดงผู้มีอิทธิพลมารีวิวสินค้า เพื่อให้เกิดการรู้จัก เกิดการซื้อได้อย่างรวดเร็ว Educate Content คอนเทนต์ความรู้ มีความหลากหลายไม่ว่าจะวิดีโอ อินโฟกราฟิก บทความ How to ซึ่งส่วนมากจะก่อให้เกิดความเข้าใจ ความรู้ที่ถูกต้องต่อตัวสินค้า Convince Content คอนเทนต์โน้มน้าว คอนเทนต์ที่หลาย ๆ แบรนด์นิยมทำกัน เพราะเป็นการทำคอนเทนต์ทั่วไป เช่น ราคาโปรโมชั่น ลักษณะเด่นของสินค้า โฆษณาชวนเชื่อต่าง ๆ คอนเทนต์มีกี่รูปแบบอะไรบ้าง 1. Blog Content ธุรกิจที่มีข้อมูลมาก ๆ ต้องการความน่าเชื่อถือ เหมาะสำหรับธุรกิจที่ต้องการการสื่อสารกับผู้ใช้อย่างสม่ำเสมอ 2. Long Form Content เป็นวิธีที่ง่ายต่อการสร้างสมาชิกและผู้เข้าใช้งาน 3. Case Study หรือกรณีศึกษา เป็นข้อมูลเชิงตัวอย่างในหัวข้อใดข้อหนึ่ง ซึ่งให้ทั้งความรู้และข้อปฏิบัติ 4. E-book หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ สามารถใช้ดึงดูดนักอ่านได้ เต็มไปด้วยข้อมูลที่เสนอวิธีการแก้ปัญหาอย่างแท้จริง และโน้มน้าวให้ผู้คนหลงเชื่อ 5. Infographic Content เป็นการสรุปข้อมูลจำนวนมากในภาพเดียว เข้าใจง่าย มักจะใช้คอนเทนต์ที่แสดงสถิติ 6. Video Content เป็นการทำคอนเทนต์แบบไดนามิกที่สร้างผู้ชมได้มากกว่าผู้อ่าน สิ้นสุดการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ